สามสิบเจ็ดวัน ไม่อยู่สามวัน ไปถือศีลปฏิบัติธรรมกลับมาโอ้โหช่อยาวสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะครับตกใจเหมือนกันว่าโอ้ทำไมสร้างทรงดอกเร็วจังทั้งๆที่เรายังไม่ได้บำรุงเต็มที่เลยรอบที่แล้วก็ยังไม่ได้ใส่แคลเซียมโบรอนอะไรเยอะเลยนะครับรอบนี้แหละครับเติมสิบห้าต่อสิบเจ็ดโบโลแคลหรือแคลเซียมโบรอนแล้วก็เติมสังกะสีแต่ที่สำคัญที่สุดกับฤดูแล้งแบบนี้เราต้องเติมสามสิบศูนย์ศูนย์หรือทับเอ็นเข้าไปด้วยช่วยในการทำให้ดอกอ้วน
ยาวจริง
นะครับแล้วก็เรื่องการให้น้ำให้แบบไหนตอนนี้เราให้น้ำล็อกละสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ให้วันเว้นสองวันอยู่สามสิบนาทีเหมือนเดิม เพราะเราประเมินว่ามันก็ไม่ได้เหี่ยวนะนุช
จ้ะ
สวยงามแล้วก็ข้อดีของสูตรสารของเราคือพอระยะเวลาที่มันกำลังพัฒนาดอกแล้วอ่ะต้นลำไยมันจะฟื้นและคืนขึ้นมาจากการการทรุดโทรมที่เตรียมออกดอก
เขียวสวย เขียวสวยเหมือนเดิม
เขียวสวยสดใสนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้กำลังต้นก็ดีใบก็สมบูรณ์สังเคราะห์แสงได้ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่ห่วงอย่างเช่นขั้นตอนการติดลูกขั้นตอนการสร้างเปลือก ยาวไปถึงสร้างเนื้อติดผลเพราะ ใบมันสมบูรณ์เขียวสดใสดำมันอย่างเงี้ยครับมันก็ก้าวไปต่อในขั้นตอนต่อๆไปได้เพราะฉะนั้นสูตรสารมันมีผลตรงที่ว่าถ้าสูตรสารไม่ทำให้ต้นมันโทรมเกินไป ลำไยก็จะเก็บได้ลูกใหญ่ได้ทำลูกใหญ่ได้ไม่ยากแต่ถ้าเกิดต้นโทรมเกินไประบบมันก็เสียใช่ไหมนุช
ใช
แทน่ที่จะสังเคราะห์แสงจะต้องมาฟื้นตัวเองอ่ะเหมือนกันการ ผมคิดอย่างนี้นะการให้สารทางใบมันมีข้อได้เปรียบคือระบบรากไม่เสียพอระบบรากไม่เสียปุ๊บมันมีเวลาพัฒนาต่อเนื่องเลยแทนที่จะมีเวลาพัฒนาต่อเนื่อง ต้องเอามาฟื้นรากอีกอะมันไม่ใช่ไง
จ้ะ
ใช่ต้องมาสร้างรากใหม่ซ่อมแซมรากใหม่พลังที่มันเก็บมาหรือสะสมมามันก็จะถูกสูญเสียไปกับตรงนั้นซะส่วนใหญ่
บางทีปลายลูกไม่โตเนาะโตโตอยู่ดีๆ
เพราะว่ามัน
หยุด
ใช่กำลังกำลังมันหมดไปเขาฉีดยาแล้วครับเราต้องไปแล้ว
ฮะ จ้ะ
นะครับโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามชมไปก่อนครับ สามสิบเจ็ดวันสวยงามตามท้องเรื่องครับ
สาธุบุญด้วยนะ